ได้บ่นี่ พี่น้อง โอ้ พ่อแม่เอ้ย มาปลดที่แม่พี่น้อง มาปลดซอยยายบัวลาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแหน่ โอ้ย
เพิ่นมาปลดหนออยู่
ฮะ
หนออยู่ขากะละมัง
จุงกะจ้ะพี่น้อง ยายบัวลาจุงกะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ กลางคืนก็หากิน กลางเว็นก็หากินจ้ะพี่น้อง ก็ยังว่าผู้หญิงหากินเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าดจ้ะพี่น้อง หมานโพดหมานโพ หมานพะโล้ หมานทั้งง่ายพี่น้องเอ้ย ใส่มองเด้อพี่น้องเด้อ จักสิปลดได้หรือปลดบ่ได้พี่น้อง มื้อนี้ก็วันที่ 22 กุมภาเด้อพี่น้องเด้อ ซึ่งตรงกับวันเสาร์เด้อพี่น้องเนาะ พ.ศ. 2568 จ้ะพี่น้องจ้า ลูกบ่าวยายบัวลาจ้ะพี่น้อง มากับพ่อเฒ่า มากับอีพ่อ มากับลูกบ่าวสองลูกบ่าวจ้ะพี่น้อง พ่อใหญ่เพิ่นไปจอบแม่นปลาอยู่ทางพุ้น ป๊าด พี่น้องเอ้ย ให้ปาด ให้ปาดแหน่เด้อพี่น้องเด้อ มองเดียวแม่จ้ะพี่น้อง ตั้งแต่ตั้งหัวจนฮอดหางพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่อีหยังก็พอ อีหยังก็อีหยังซะเนาะพี่น้องเนาะ ยายบัวลาบ่ฮู้จักพี่น้องเอ้ย โพดพะโล้ถืกคักถืกแน่พี่น้องเอ้ย หมานคักเด้อพี่น้องเด้อ
มองมุน เอาอีกบ่
มันสิแล้วบ่นี่
แล้ว เดี๋ยวสิปลดซอย
บ่หาทางกันเด้อ
ยอม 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 ยอม
ทีแรกมัน
ยอมยัง ยอมยัง
เดี๋ยวให้ตัวแรกมัน นี่ นี่ เอาจังซี่ เอา คอยไล่มันตามมัน
ประมาณ 3 โลเนาะ
ลูก คันจะได้มันหน่อยๆ ลูก บีบ บีบ บังคับมอง บังคับมองออกไปคือ นี่
ป๊าด พี่น้องเอ้ย บ่แม่นถืกดอกพี่น้องเอ้ย
เกาออกเลย
มีตั้งแต่เพียงแนวเดียวเด้อพี่น้องเด้อ เป็นปลาขาวสอยเนาะพ่อเนาะ เป็นปลาขาวสอยแบบเขื่อน แล้วก็มีลูกปลาตะเพียนน้อย แล้วก็มีปลากระแยงจ้ะพี่น้อง สามชนิดปลา มีปลาอีไทยน้อยนำ อันนี้เบิ่งพ่อเบิ่ง พ่อปล่อยก่อน
เอานี่ปลาขะแยง
ปล่อย อันนี้ปลาแขยงเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ปลาขะแยงอะพี่น้อง อันนี้เป็นปลาขะแยง เป็นปลาอีไทยน้อยเนาะพ่อ อันนี้เป็นปลาอีไทยพี่น้อง
ปลาขาวสอย
อันนี้เป็นปลาขาวสอย
ขี้ขม
ปลาขาวสอย ปลาขาวสอยที่อยู่นำเขื่อนป่าสักนั่นพี่น้อง แต่ว่าอยู่นำห้วยมันใหญ่บ่ได้เนาะ แต่ว่าคันถามว่าดับพันธุ์ดับแนวบ่ สูญพันธุ์บ่ บ่สูญดอกเด้อพี่น้องเด้อ แม่น้ำกว้างใหญ่ไพศาลจ้ะพี่น้อง อ่ะ ปลด
หัก หักกัน หักเงียง
ปลด มันยายบัวลาสิไปปลดปลาได้บาดนี่ อึบ
มีปลาบ่ มีปลาบ่มื้อนี้ มองไง เพราะมันสิถืกแม่นปลาตะเพียนอากลาวไว้บ่
เอามา
มึงลงเบิ่งนะ
โอ้ คือสิบ่แล้วดอกพอ
แล้วเนาะ
เฮ็ดจั่งใดสิปลาแดกเป็นหึ บ่าวเล็กยิงมาเด้
แต่มันเป็นเฮาก็เอาออกง่ายๆ เอากดหาทางมัน ให้หัวมันขาดนี่ หัวมันออกไป เฮาก็สุกด่างเข้ามาเลย สุกด่างเข้าทางหางมันเลย เห็นบ่ กดมอง
ผมเดียวพอเลย
ตัวน้อยตัวใหญ่
ปลดบ่ทันแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่บรรยากาศหม่องเก่าพี่น้อง หม่องยายบัวลากับพ่อใหญ่มาหว่านแหกับลูกชายมื้อนั้นล่ะจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้อีพ่อลาวเอามองมาลง ลงมองหรือว่าลงข่ายเนาะพี่น้องเนาะ ลาวบ้านยายบัวลาเอิ้นว่าใส่มองปักมองเนาะพี่น้อง แผนกปลดปลา แผนกกี้ปลา
บึกครับ
ลูกบ่าวพี่น้อง มีตั้งแต่เพียงลูกบ่าว ไอ้ปอนกับไอ้บึก อันนี้ตาถั่วจ้ะพี่น้อง มือซ้าย
บ่ถั่วใด
มือขวานั่นตาเยี่ยวพี่น้อง มันก็มีที่ไปที่มาแหละพี่น้อง ยายบัวลาจังตั้งเนาะพี่น้องเนาะ ตาถั่วนี่ อุ้ย มันว่างคนหล่นอยู่ก็บ่เห็นพี่น้อง นี่แหละว่าตาถั่ว ตาเยี่ยวนี่มันลี้อยู่ปานใดก็แนมเห็นเร็วนำนะพี่น้อง
ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง หลุดออกมาเลย เอาเลย มาว่าจะเปิดเองเหมือน
กองลงอีกเนี่ยบึกงาไม้ สูง เออกองลง บึก บอลตัวน้อยๆก็ยิกหัวขาดหัวกิดไป โอ้โห
มันพันหลายรอบมันเลยตรงนี้
ใจบ่ดีนี่แล้ว กะที่ถือปานนี่ เนาะไอ้บอล ไอ้บอลในบึก ไอ้บึกใส่เสือผิดทาง
เห็นน้องเนาะ
มองเดียวมองเดียว มองเดียวมองแหลก เรียบร้อยจ้าลงอีกจักรอบนึง กลางได้ลูก เพิ่นจี้ปลาจ้ะพี่น้องลูกชายหลายยายบัวลาเพิ่นจี้ปลากินเบิ่งเพิ่นตำแจ่วมา เต็มถ้วยเต็มซ้ำอาญะพี่น้องเอ้ย นี่บ่ลูกหลาปลากี้ แซ่บป่ะจ้ะ ตอดเงาอย่างเดียว ตอดเงาเพราะปันว่าปลาดุก เอาน้ำใส่ปลาพี่น้องยานเก็ดมันแห้งมันสิคั่วยาก งามคักพี่น้องเอ้ย มองเดียวไหมจ๊ะ มองหัวเดียว โผดถือโพ เป็นน้ำอากาศน้ำได้จ้ะพี่น้องบางคนบางท่านเพิ่นมาใส่เพิ่นมาลงมองลงคายกับบ่ถือ เป็นน้ำมือเป็นน้ำอากาศคือกัน ขึ้นมาแล้วจ้ะพี่น้อง ไปหมองเก้าเด้อพี่น้องไปกดหมองเก้าเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ถือหลายซ้ำตั้งแรกเด้อจ้ะพี่น้องกับบ่น้อยเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะพวกนี้ ขาวอากลากนี่คือเก่าแต่ว่าก็สิแพ้รอบแรกอยู่ แพ้รอบแรกประมาณกิโลนึงแหละจ้ะพี่น้องอันนี้ก็สิประมาณ2 โลแหละจ้ะอยู่นี่ เบิ่งแน่ให้พี่น้องเบิ่ง บ่แม่นน้อยเด้พี่น้องนี่ ป๊าด โตปลากระแยง เบิ่งแน่ เพียข้างในพี่น้องเป็นพันๆ อยู่ เบิ่งแน่จ้ะ พ่อเฒ่าคือบ่ใส่เสื้อ
ใส่แล้ว แดดบ่มา
ปลดอีกคือเก่า ปุ่นลูกบ่าวสองลูกบ่าวเพิ่นไปยามแห อันไปยามมองห่างเพิ่น ถ้าได้ปลดพ่อโตอยู่มองห่าง ปิ้งฮ้อนๆ กับตำบักถั่วเนาะ หมู่บ้านตำบักถั่วต้องสองเที่ยว
แห้งหลายแถวว่าหวาน
แกงใส่หน่อไม้ส้มมา อีกโตหนึ่งสุดท้ายอะพี่น้อง อีพ่อเราถามว่าเอาอีกบ่ว่าซั่น พ่อ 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 บ่ได้เอาไปขาย เอาไปกินเนาะพี่น้องเนาะ หาแค่กิน จักสิเฮ็ดเมนูหยังพี่น้องเอ้ย จักเทิงอยากสิตากแห้ง กะเทิงอยากสิตากแห้ง เทิงสิอยากเฮ็ดปลาอันข้าวคั่ว นี่จ้ะพี่น้อง ปลดแล้วแล้ว ไปซ้ำนี่ ซาวเลยพอ บักหลาซาวขึ้นให้แน่ลูก บ่แม่นน้อยเด้จ้ะพี่น้อง ประมาณ 5 โล ประมาณนี้แหละจ้ะ มาฮอดเฮือนแล้วจ้ะพี่น้อง นี่เด้อ ปลาเพิ่งเบิด ล้างก่อน จังสิให้พอแล้วเอาเมือ ส่วนว่าโตที่เหลือนี่จ้ะพี่น้อง ยายบัวลาก็สิคั่วใส่ตู้เย็นไว้ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ว่าสิเฮ็ดเป็นปลาข้าวคั่วจ้ะพี่น้อง สิคั่วข้าวคั่วใส่ไว้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็สิทอดให้คนน้อย แล้วก็สิราดพริก ผัดพริกให้เพิ่น แล้วจะเพิ่นมักเผ็ดๆ เปรี้ยวๆ หวานๆ ใส่ใบกะเพราจ้ะพี่น้อง บัดนี้อีกส่วนหนึ่งยายบัวลาก็สิเฮ็ดใส่ข้าวคั่วไว้เนาะจ้ะเนาะ ลงไปเลยจ้ะพี่น้อง คลุกเกลือแล้วปิ้งเลย ปิ้งเบิดเกล็ดเด้อจ้ะเด้อ บ่ได้คั่วเด้อจ้ะพี่น้อง ว้าย เหลืองอุ่ยหุยเลยจ้ะพี่น้องเนี่ย เป็นอันเสร็จสิ้นจ้ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ว่าเหลืองอุ้ยหุยหอมหวยหวยพี่น้องเอ้ย แม่นได้ตำบักถั่วเนาะพี่น้องเนาะ น้ำปลาแดกนัวๆ ใส่บักกอก ตำสิเผ็ดๆ จักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้องจ้า นี่แหละเด้อพี่น้องเด้อ วิถีอีสาน วิถีบ้านนอก แนวอยู่แนวกิน ที่มีอยู่ตามแหล่งน้ำ ตามธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ วิถีอีสาน วิถีบ้านนอกจ้ะพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบบุญขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ยายบัวลาและครอบครัวเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ กะสิขอตัวจากพี่ลาน้องแต่เพียงเท่านี้เด้อจ้ะพี่น้องจ้า จุงกะสวัสดีจ้า